ทุกๆความดีที่เราทำ
เรียกลูกเท่านี้
มันจะหนุนเรานะ ทุกๆวันถ้ามีโอกาสก็จงทำมัน เมื่อความดีเรามาก มันจะสะสมเป็นบารมี ถ้าบารมีเรามาก มันจะสะสมเป็นวาสนา
ตัวเองเอาไม้เขี่ยมันคนมัน
มันจะเสริมพละในใจของเราให้แข็งแรงขึ้น
เบา
มันจะทำให้เรานะ เป็นคนที่คิดดี มีกำลังใจสูง มีพลังบวก อย่าละเลยความดีนะ ถึงแม้มันจะเล็กน้อย แต่มันก็มีผลต่อจิตใจของเราทั้งนั้น บางครั้งแม้นิดเดียว แต่มันทำให้จิตใจของเราชุ่มชื่น ก็เป็นเพราะว่า
ๆเนาะ
มันมีกำลัง
ตรงนั้นแหละ
บางอย่างนะ เวลาเราทำความดีมันไม่สามารถจับต้องได้ แต่มันสามารถที่จะแปรสภาพช่วยเหลือเราได้
สีชุบสี
อ๋ออันนั้นปอกเปลือกแล้ว
แล้วเดี๋ยวเอานี่ไปเทเลยนะ ล้างให้สะอาด
อันนี้ส้ม ส้มสวยว่ะ
วุ้นวุ้นวุ้น น้ำตาลน้ำ
แตงโม
มะยม
ส้มสวยเนาะ ลูกส้มลูกส้ม
เต็มนะ ท้อแท้มา ชุบแค่นี้ก็พอให้มันเหมือนกับเลื่อเลื่อ เนาะโอเค
ดำ
โอเคมีน้อยก็แค่นี้เองครึ่งมัน
ช้าอีกหน่อย
สีชมพู เราไปสีเหลืองไม่รู้อ่ะ เทหรือเปล่า เหลืองเหลืองไม่ต้องชมพูไม่แน่ชัด อ๋อเหลืองไม่ต้อง
มังคุดมังคุด วุ้นหนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก
ก็ต้องจิ้มเขียวมันแห้งก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันดูดกันสีอ่ะ
ใช่ต้องให้มันแห้ง
ต้องเอาสีหนึ่งสีในแห้งไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตาม
น้ำตาล หก แล้วก็ใส่กลิ่นมะลิเข้าไปหน่อยนึง แล้วชุบ3 ครั้งอ่ะ
ตกชนโต๊ะเลย
รูปสามรอบ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ปิด นี่น้ำตาลแกไปไว้ตรงนู้นเลย
กะไปกะมา
เออ
เช้ากับบ่าย
น้ำหกถ้วย แล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำร้อนหล่อไว้
น้ำหกถ้วย
เอาน้ำมาอีกขวดนึง
13 รอบ
13 รอบไง เนี่ยมึงก็ไปทางนี้ไว้ แล้วเดี๋ยวก็กลับ
ยังไงต้องเอาแค่ไหนดี
จริงก็แช่ไว้สัก 10 นาที ใส่กลิ่นสักหน่อย
แช่ก่อน
กลิ่นมะลิ ฝากใส่อ่าง ฝากไปใส่อ่าง ขอบคุณจ้า
ยัง จานทิ้งป่ะ จานให้คนเลยเหรอ
คนเบาๆ คนจะเป็นฟอง
นาที